ถอยไปครับถอยครับถอย
ครับคู่ต่อไปนะคุณต้อมกับคุณเต้ยครับโอ้โห มาถึงคุณเต้ยก็ถีบยอดอกนะ คุณต้อมถึงกับเซไปหาป้ายเอฟไลน์ของเราโอ้โหคุณเต้ยเตะขึ้นสูงแต่คุณต้อมยังคุมกันได้นะโอ้โห สวยงาม โอ้โหคุณเต้ย โดนไม่โอ้โหคุณต้องหมัดซ้ายแย็บเข้าไปและคุณเต้ยยังเตะอยู่และคุณต้องหาช่องทางในการต่อยหมัดซ้ายไปนะตอนนี้คุณเต้ยเข้าวงแล้วโอ้โหคุณต้องนี่หมัดขวาตรงเข้าไปเต็มๆนะครับ คุณต้องนี่ดูเหมือนจะเป็น คนที่มาดูมาชมนะและก็ วอคอินเข้ามาเพราะว่า คนไม่มีความรับผิดชอบแล้วไม่ยอมมานะสมัครแล้วไม่มานะครับผม คุณต้องนี่หมัดซ้ายไปแล้วก็จับได้แล้วก็พยายามจะต่อยขวาแล้วก็เอามาคันขึ้นมาโอ้โหคุณเต้ยถอยไปนะฮะ ตอนนี้คุณต้องนี่ เดินใส่อย่างเดียวนะครับคุณเต้ยต้องถอยมาเตะไปหนึ่งทีแต่คุณต้องยังเอามือกันได้อยู่นะครับผมโอ้โหเปลี่ยนไปแต่ว่ายังติดการของคุณต้องและคุณเต้ย โอ้โหคุณต้องนี่ เดินไล่นะครับส่วนคุณเต้ยก็ ถอยถูกต้องนะครับ ถ้าโดนไล่ก็ต้องถอยนะหาระยะตัวเองนะครับผม
โอเคนะพร้อมครับ ถอยก่อนพี่ถอย
มาตรงกลางหน่อยนะฮะ
ไป
พื้นที่มีจำกัดนะครับผม โอ้โหคุณเต้ยพยายามจะเอาศอกเข้ามาแต่ว่าระยะมันสั้นเกินไปโอ้โหคุณต้องใส่เข้าไปแล้วก็เตะเข้าไปหนึ่งทีแต่ว่าเสียหลักล้มลงไป ยังดีที่ต่อยที่เตะโดนโอ้โหทีเข้าไปแล้วก็ คุณต้องตีเข่าตีเข่าตีเข่าคุณต้องตีเข่าเข้าไปคุณเต้ยกันไว้แล้วคุณเต้ยก็หาช่องทางในการสวนคืนอยู่โอ้โห ลื่นล้มลงไปนะฮะเมื่อกี้เตะไม่โดนนะครับผม เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเรานะฮะไม่ได้มาทางไลฟ์สดอย่างเดียวเราลงผ่านทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ
ไม่ไหวอย่าฝืน
ก็ไปติดตามนะครับกด
ไม่ไหวนะ
Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม จังหวะนี้ขอยกนะครับผม โอ้โหคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่มันฮะ
คุยกับกล้องหน่อยพี่เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ
สุดยอดเป็นไงบ้าง ฝากดูแลกันด้วยพี่
ทางนี้ครับทางนี้ครับ